กินได้ไหมเนี่ย
กินได้
พร้อมทุกคนนับถอยหลังครับหนึ่ง ครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผมยินดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดโต๊ะทุ่มนึงอีกหนึ่งครั้งนะครับวันนี้เป็น อี พี ที่ผมหนักใจ ที่สุดในการทำเนาะเราเองก็ยังเราเคยเห็นแล้วแหละเราเคยไปอยู่กับวัฒนธรรมประเพณีแบบนี้มาแต่ว่าเราเองก็ยังไม่เคยที่จะต้องมาลองทำเองเลยสักครั้งหนึ่งนะครับวันนี้นำเสนอเมนูซอยจุ แบบไม่สุด แต่ขอจุครึ่งครึ่งกลางๆแล้วกันเนาะ ครับอันดับแรกครับ โชว์ของที่จับจับกันเลยอย่างแรกเลือดครับ อันดับที่สองครับ พริกป่นครับอันดับที่สามพริกป่นครับอันดับที่สามครับข้าวคั่วนะครับ ต่อมาครับน้ำปลานะครับ ไล่มาเรื่อยๆครับ มะนาวใบสะระแหน่นะครับมะนาวใบสะระแหน่นะครับเป็นไงสักเริ่มเก่งขึ้น นี่ครับผงนัว นี่ครับผักโรยนะฮะผักโรยแล้วก็สุดท้ายครับ หอมแดงนะครับอันนี้เราจะมาทำแจ่วกันแต่ที่มันทีเด็ดไปกว่านั้นเลยก็คือเรามีนี่ แทนแทน ไม่ใช่ขวดน้ำปลาครับเป็นดีปรุงสุกครับซึ่งเอาตรงๆผมเองก็ยังไม่เคยเห็นหรือยังไม่เคยกินแบบนี้เหมือนกัน วันนี้ครับนำเสนอเป็นเนื้อส่วนนี้ครับเนื้อเทนเดอร์ลอยกับจุ ในวันนี้กินสดๆเลยฮะไม่ต้องมีอะไรมาก ตัดมันออกมาครับเอาเนื้อเทนเดอร์ลอยออกมาครับเป็นก้อนแบบนี้สวยงามนะครับจากนั้นนะครับ เราก็มาซับเนื้อตามปกติทั่วไปนะครับ จากนั้นครับทำแจ่วครับเริ่มต้นในขั้นตอนแรกครับใส่เลือด เข้าไปก่อนเลยนะครับ ต่อไปแล้วก็ใส่ดีหยดหนึ่งนะครับ จากนั้นครับเราก็เอานี่เลยใส่เลยครับปรุง พริกน้ำใส่ไป โอเคพริกใส่ไปแล้วครับจากนั้นก็เอาน้ำปลาครับ แล้วก็ตามด้วยผงนัวครับ จากนั้นครับข้าวคั่วตามครับ อันนี้มะนาวอยู่นี่มะนาวอยู่โอเคใส่มะนาวครับ
มะนาวเยอะ
แซ่บๆเลยนะแซ่บๆเลย อ่ะอันนี้เรา คนแจ่วให้เรียบร้อย อ่ะจากนั้นครับ ใส่หอมแดงครับเข้าไป ใส่เยอะๆเลยก็ได้นะเดี๋ยวจะได้ไม่ได้กินดี โอเคจากนั้นครับก็ผักโรยครับ แล้วก็ตามด้วยใบสะระแหน่ครับ เฮ้ยมันเหมือนมันอันนี้มันเหมือนไอ้นี่ไงอ่ะ
เหมือนลาบปะ
มันไม่เห็นเหมือนจิ้มแจ่วเลย
เหมือนน้ำตกอะไรเงี้ย
ข้าวคั่วเยอะมันจะแห้งไง
ไม่เป็นไรนี่ไงเรากินแก้มไง กินแก้มเนื้อไง
อ่ะงั้นก็บอกกันทุกคนนะฮะว่านี่คือ
สูตรใหม่
จิ้มแจ่วนะแต่เป็นสูตรใหม่สูตรแห้ง มาเริ่มต้นครับ อันดับแรกเลยต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็น ปึ๊บตับหมูซึ่งเราได้ recommend กับน้องๆไว้ว่าเป็นตับเนื้อแต่ทีนี้เรากิน หมูสุกไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น
หมูดิบไม่ได้
เออ ทีนี้เรากินหมูดิบไม่ได้เพราะฉะนั้นเราจะเอาไปลวกในน้ำร้อนก่อนนะครับก็ ระหว่างรอนะครับเราจะตั้งน้ำให้เรียบร้อยนะครับ เอามาพร้อมครับหั่นครับหั่นให้เรียบร้อยก่อนนะครับเราจะหั่นครึ่งหนึ่งเพื่อให้มันสวยงามนะครับ นี่ สังเกตครับเทนเดอร์ลอยของเราเป็นไงฮะดูบีบนะเบาๆปึ๊บ
ฉ่ำครับเลือดเต็ม
น้ำท่วม โอเคจากนั้นครับเราจะค่อยๆซอยให้มันเป็นชิ้นเล็กๆสักแผ่นหนึ่งให้เรากินก่อนโอเค ขอลองสักสองชิ้นครับ น้ำเริ่มร้อนครับ
น้ำร้อนละ
เราจะทานอันดับแรกก่อนเลยคือ
ตับลวก
เดี๋ยวก่อนนะ ถ้ากูกินตับลวกก่อนกูกินกับอันเนี้ย แล้วถ้าเกิดว่ากูกินไม่ได้อีกแล้วกูก็จะอดกินนี้ป่ะ
ไอ้ก็ลวกตับไว้ก่อนไงเดี๋ยวมันก็ต้องลวกตับอยู่ดีอะ
มันก็ต้องกินหมดอยู่ดี
มันก็จะลวกนานเกินไปป่ะ
ไม่นานลวกแป๊บเดียวตับมันสะดุ้งอยู่แล้ว
ข้าวจุ่ม เอาแบบเขาเรียกว่าอะไรนะแบบที่เวลากินก๋วยเตี๋ยวเรือ
มีเดียมแรเหรอ
ไอ้นี่ไงเหมือนตับ
หมกหมก
ตับ
หวาน
หมก
หมกหมกหมก
อ่ะ
อ่าหมกหมก
หมก อ่ะโอเคนะครับให้มัน ได้ระดับหนึ่งแล้วเรียบร้อยนะครับ โอเค อ่ะปึ๊บปึ๊บเราได้ตับมาแล้ว ตับนี้นะครับกับน้ำจิ้มแจ่วสูตรแห้งที่ผสมดีไปแล้ว ตรา อะไรสักอย่าง พร้อมครับนับถอยหลัง
มันผงอะไร
หนึ่งสองสามแปะ
ปั้นเอาตรงนี้เลยแบบสไลด์สไลด์เข้า
อืม เริ่มดีขึ้นฮะ อ่ะเดี๋ยวคำสุดท้ายครับกับคำคำนี้ฮะ
เออ
อืม
บอกว่าอย่ากินเร็วมันก็กินเร็ว
คำสุดท้ายครับกับคำนี้
หนาด้วยนะชิ้นน่ะ
ใช่ ซาซิมิ
เดี๋ยวนานแน่เลย
งั้นก็เคี้ยวๆแล้วก็คายไงแล้วก็ตักออก
ไม่ได้
เอาแล้วแต่มึงนะ
มาปลุกกูกลางดึกไม่เอานะ
พร้อมครับคำนี้นะคำสุดท้าย ซาซิมิครับเดี๋ยวเราจะมาบรรยายกันว่าเป็นยังไงบ้างฮะพร้อมครับ
ไป อารมณ์เรากินโอโทโร่ โอโทโร่ ปกติเขาจะกินในส่วนพวกอะไรมะพร้าวส่วนพวกอะไร ฝืนไม่ไหวจริงๆครับ
Denied.
มือไม่ตัชเลยอะ
อ้วกแน่เดี๋ยวเคี้ยวต่อ โอเคฮะเรียบร้อยก็ มีสิ่งหนึ่งเลยที่แบบเป็น recommend หน่อยก็คืออ๋อเพิ่งเข้าใจว่าไอการกินดีแบบเนี้ย มันทำให้ทุกอย่างมันนัวขึ้นไป เพิ่งรู้และเข้าใจแต่เพียงแค่ตัวรสสัมผัสกับกลิ่นเนี่ยที่เราได้รับไปณ texture แรกที่มึงกินไปเนี่ย มันปึ๊บมาอย่างนี้เลย ซึ่งตอนนี้กูก็ยังรู้สึกว่ามันยัง อึบๆอยู่เลยนะ
อาจจะไม่ใช่ทางของเรา
อืมนะก็วันนี้ครับเรียบร้อยครับกับตัว ซอยจุนะฮะเนื้อเทนเดอร์ลอยกับแจ่วสูตรแห้งของเราในวันนี้ก็ ก็อร่อยฮะอร่อยอร่อยอร่อยจริงแต่ว่าเดี๋ยวผมอาจจะต้อง กินกินดิบอาจจะไม่ไหวอาจจะต้องกินสุกนิดนึงเผื่อว่ามันจะอร่อยยิ่งขึ้นเดี๋ยวมาเพื่อความ ไม่เอาไม่เป็นไรไม่ต้องโชว์แล้วทุกคนคงเห็นแล้วล่ะ ก็
อย่าฝืนอย่าฝืน อย่าฝืน
ไอ้ที่จะพุ่งอ่ะเอาเป็นว่ารอบนี้ฮะเราลากันไปก่อนนะครับกับเมนูที่เราบอกไปเมื่อสักครู่นี้อย่าลืมครับกด subscribe กดติดตามด้วยนะฮะวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ ไม่มีกลิ่นดีเลยนะ
เดี๋ยวกินนะรู้เลย
ก็ใส่ซี่ใส่เพิ่ม
ไม่ไม่ได้เอาแค่นี้ก่อน เราเราหั่นได้อีกป่ะแล้วอันนี้ได้ยัง
มือสั่นเลย
มือสั่น